ค่ะ สวัสดีค่ะ แต่เก็บขยะหน่อยค่ะ ครูคะ หนูบ่ได้เป็นคนขว้าง หนูบ่เก็บค่ะ ป้าหมูสู
ค่ะ วันนี้ก็ชื่นชมนักเรียนอีกหนึ่งเรื่องนะคะ คือคุณครูเนี่ยมีทีมงานที่สังเกตการทำงานของนักเรียน แล้วก็พฤติกรรมของนักเรียนในการทำความดีนะคะ วันนี้คุณครูก็มีรางวัลสำหรับนักเรียนคนหนึ่งที่เขาเก็บขยะนะคะ มีจิตอาสาช่วยทำให้โรงเรียนของเราสะอาดนะคะ นักเรียนคนนั้นได้แก่เด็กหญิงมณีธการ สุภาพันธ์ ชูชัย ขอนักเรียนปรบมือให้เพื่อนด้วยค่ะ นะคะ สำหรับเดือนหน้า คุณครูก็มีรางวัลอย่างนี้อีกนะคะ ถ้าใครทำความดีนะคะ คุณครูก็จะดูแล้วก็ขึ้นมารับรางวัลนะคะ นักเรียนก็จะได้รับรางวัลนี้ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
เฮ้ย สู มันไป ไอเดียหอ มันเก็บขยะเอาหน้าบ่ได้ เนี่ยจะได้ดี มันต้องแกล้งมันอะ แกล้งจะได้ดี แล้ววิธีไหนอะ ครูต้อยคะ หนูเก็บขยะเสร็จแล้วค่ะ
เออ ดีละ เอาวางข้างล่างหั้นน่ะ เดี๋ยวครูจะไปเยียะก๋านในห้อง น้องไปจ้วยครูเยียะกั๋นไป
อุ๊ย คิว ไปฉีกถุงดำตี้ไอเดียมันมาส่งครูตะเกียะ ไปฉีกเลย ไปฉีก
ไปเลย ไปเลย เออ กูจัดการเอง
เอาเลย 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 เอาเลย
เอาเลย ไอ้แค่นี้ เฮ้ย ไอ้นี่
หนูเขาต้องได้รางวัลแน่ๆเลย ใส่ไป
ครูมาหาเนี่ยจะได้
อ่ะ ไปไว้ตี้ห้องปะ
รางวัลนี้มันต้องเป็นของเฮาแน่นอน
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็ครบอีก 1 เดือนนะคะ ครบ 1 เดือนแล้ว ซึ่งครูสัญญาว่าวันนี้ครูจะให้รางวัลกับนักเรียนที่ทำความดีนะคะ รางวัลสำหรับนักเรียนที่ทำความดีวันนี้นะคะ ได้แก่เด็กหญิง มณีธการ สุภาพันธ์ ชูชัยค่ะ ปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ 2 เดือนแล้วนะคะ
เอามานี่ ตุ๊กตานี่มันต้องเป๋นของเปิ้น เปิ้นเก็บขยะได้นักกว่าตั๋วก่อนไอเดีย
เนี่ย อย่างกั๋นน่ะ ทะเลาะอย่างกั๋นนี่ ฮะ
ครูขา หนูเก็บขยะได้จานนักก่อน ทำไมถึงไอเดียมันถึงได้ตุ๊กตา ทำไมหนูบ่ได้พ่องอ่ะครูขา
เออ ครูหันละ ต๋อนเก็บขยะนั่น ครูก็ได้ผ่อเหมือนกั๋นน่ะ เธอเก็บขยะ เธอไปเอาขยะในถังขยะ ไปจก จก จกใส่ถุงมาส่งครู แม่นก่อ ส่วนไอเดียเนี่ย เวลาเขาเก็บขยะ ครูก็ผ่อเขาปะตี้ไหนเขาก็หยิบขยะ ปะตี้ไหนขยะก็หยิบไปใส่ถังขยะ ก็แสดงว่าเขาเก็บเพื่ออยากหื้อโรงเรียนสะอาด แต่ตั๋วนี่ไปเอาถังขยะ ไปคุ้ยเอาขยะมาส่งครูเพื่อหื้อได้จ๋ำนวนนักๆ แสดงว่าอยากได้ของตอบแทน บ่ได้เยียะด้วยใจ๋
เก็บขยะ อิดก็อิด ใผพ่องตี้เยียะ บ่ได้หวังผลตอบแทนพ่องครูขา
แต่ครูว่ามีนะ
รอยทางที่พ่อสร้างไว้ ดังคำสอนให้เราได้รู้ ถ้าทุกคนรวมใจไว้ แล้วพลังจะยิ่งใหญ่ ใครก็ตามจะมาแยกเราไม่มี รอยทางที่พ่อสร้างสรรค์ มุ่งสู่ฝันคืนวันสดใส บ้านของ เราจะร่มเย็นและมั่นคงเสมอไป ต่างคนจงรู้พอเพียง ต่างคนเพียงเข้าใจ จะสุขกายและใจจนเพียงพอ